ไปละ ไปละ ไปละโดนละโดนละ
เอา
โดนละ โดนละไปละ
นี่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 เจอย่างให้หนูย่างให้หนูย่าง อยู่ตรงนี้ โอ้มันมาแล้ว
อยู่ข้างหลังชิบหาย
เอาไว้จุกน้องไอ้เหี้ย
มันมืดจังวะ
เงียบปิดไว้
มันมืดจังอะ
วี่เธออยู่
ได้ได้
เฮ้ยมันอยู่ข้างๆพี่เลย
วี่เธอคานอยู่ไหนนี่
เราต้องวิ่งหา เฮ้ย
เฮ้ยมันเจอใครวะ
นะคะ
เฮ้ยเจอพี่เจอ เฮ้ย
อ้าว
โอ้ดิน
เจออะไรอะ
ตกใจ <laughs> เกี่ยวเปิดอย่างนี้ดิ เจอสมุดหนึ่งอันละเจอหนังสือหนึ่งอันละ
หาอยู่หาไม่เจอ
ดินแกไปช่วยพี่หน่อย เฮ้ยตกใจ <laughs> เถียงแวดเถียงเก็บไปนี่
อยู่ใกล้ๆหนูหนูไม่เลยไม่กล้าเปิดไฟพี่
นั่น
ลมแล้วไม่น่าเป็นไรนะ
นี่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 อยู่ตรงเนี้ย
ปิด ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ใช่
จะเปิดทำไมมันมาตรงนี้
อ๋อดึงอยู่
มันมาไอ้
ก็บอกว่าอย่าออกไปตรงนั้นอย่าออกไปปิดประตู
อ้าวดีกู
ปิดไฟปิดไฟ
เอ้ยวินโดนวินโดนพี่
วิ่งดิวิ่ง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  รออะไรล่ะวิ่ง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยพี่โดนพี่โดน
พี่ขังวินทำไมพี่ขังวินทำไม
พี่โดน ไม่ได้ขังพี่ไม่ได้ขัง
อ้า
พี่ไม่ได้ขัง พี่อยู่ไหน
โอ้มีจัมสแกร์ด้วย
ยังมีการแก้ด้วยเหรอ
พี่อยู่ไหน
เหี้ย จัมสแกร์
หนู
เฮ้ยอยู่ข้างๆเลยดินมึงจะวิ่งทำไมมันไม่เห็นเราแม่งเห็นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไปละไปละไปละ ไปละ ไปละ ไปละโดนละโดนละโดนละ
เอา
โดนละไปละ
นี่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 เจอย่างให้หนูย่างให้หนูย่าง อยู่ตรงนี้ โอ้มันมาแล้ว
อยู่ข้างหลังชิบหาย
แต่ไม่ได้มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้มัน
ตกใจ
แม่มึง
อยู่ใกล้มันเดินผ่าน
แล้วมึงเปิดเลยเปิดเลย
มันเดินผ่านกูมันเดินผ่านกูอยู่
มันเปิดได้ โอ้
ตาย ก็ตกใจ
เห็นยัง
หัวใจจะวายตาย
เนี่ย
เอาใครวะเนี่ย ไอ้ดินช่วยพี่ด้วย
ต้องหากุญแจก่อนต้องหากุญแจก่อนไปช่วยนู่นไปช่วยนู่นค่ะ
มันมาแล้ว
มันหาใคร
มันมาแล้วมันอยู่หลังประตูมันอยู่หลังประตู
มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
มันไปแล้วเอาดินไปไหน
อ๋อแสดงว่าอยู่ใกล้ๆวิ่งอยู่ใกล้ๆ
ดิน
ไม่ต้องใช้กุญแจ
อุ้ย
ไม่แต่ตรงนู้นประตูนู้นเป็นบีประตูนู้นเป็นบี
ตกใจ ไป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 
อ้าว
เอ้า นี่ไงเปิดได้
อะไร พี่เปิดแล้ว
มันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตู
โอ้อยู่หน้าเลยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เออไปเล่น
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ด้านหลัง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 
แกมองหลังพี่น้องแกมองทาง
อาจารย์เวนมันอยู่ข้างหลังเลย
แกมองหลังทำไมอ่ะ ไอวินวิ่งไอวินวิ่ง
เอ้ย
นี่ประตูนี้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 ดินดินประตูนี้
ไอวินวิ่ง ไอแกวินวิ่ง มองเด็กมองมองเด็กมองมองเด็กมองมองเด็ก
ดินกลับมา
กลับมาแล้ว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 
มองเด็กมองเด็ก
กลับมากลับมานี่ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้เปิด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 
มองเด็กมอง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 เด็กมองเด็กมอง
เปิดไม่ได้
ไอ้ดินไงดินมีกุญแจดินอยู่ไหนเร็ว
ดินไปแล้วจ้า ดินไปแล้วจ้า
กลับมาโอ้ชิบหายไม่ไปแล้วโอ้ยวิ่ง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 ไปประตูบีประตูบี
พี่ดิจ๋า
ประตูบีประตูบีวินประตูบีเข้าได้อันนี้เข้าได้อันนี้เข้าได้พี่มีกุญแจ
ไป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 
เจอใครวะ
อยู่ไหนไหนเช็คอยู่ไหน
เจอใครวะ เจอใครวะไม่รู้พี่อยู่ในห้องน้ำปิดไฟอยู่ในซอกห้องน้ำ
ไหนอะไม่อยู่ห้องน้ำ
มันเดินมาหากูมันเดินมาหากู
อยู่อีกห้องนึง
อ้าว
ไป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  มันไล่ดินอยู่
แม่จ๋า
เนี่ยทะลุได้แล้วเราทะลุได้แล้ว เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหหลังเรา วิ่ง
ตามหาพี่ไม่เจอเลย
ก็อยู่ตรงห้องที่ดินมาไงพี่ที่เราเลี้ยวมา
ได้พี่เช็คปิดทางเช็ควิ่งทำไมพี่เช็คอีกแล้ว
ที่เรามาเจอนี่อีกอันนึงอ่ะ
อ้าวเชี่ยมันเจอพี่มึงเปิดประตูทำไม ตาย น่ากลัว โดนกระทะตีหวย ตายเลย
เออกูเปิดได้แล้วกูเปิดประตูได้แล้ว เปิด
มาหาวินแล้วมาหาวินแล้ว
กูเดินขึ้นชั้นสองกูเดินขึ้นชั้นสอง
อู้ขาด
ขึ้นประตูได้กูขึ้นประตู
กูโดนน้องหักหลัง โดนน้องหักหลัง น้องเปิดประตู
อะไรน้องไม่ได้เปิดน้องยังไม่ได้เปิดเลย
โดนน้องหักหลัง
มันตามเธอไปแล้วมันตามเธอไปแล้ว
ปง
วินกุญแจอยู่นี่
เรียบร้อย
ตาย
ปงละ
ปง เฮ้ยรอดเหรอ
วินรอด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 
วินมาที่เดิมมีกุญแจอยู่ตรงนี้
ทางตัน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 
ตาย
โอ้ โห จบในชีวิต